สัมภาษณ์เรื่องคอนเสิร์ตที่
พูดถึงเรื่องงานก่อนดีกว่า
ว่าน้องต้องมี
อ่ะพร้อมนะ ชาล็อตจ๋าเดี๋ยวก็จะต้องเดินทางไปแล้วเนาะคอนเสิร์ตตอนนี้ความพร้อมเป็นไงบ้างคะ
จริงๆพร้อมมากๆพร้อมตั้งแต่รู้ว่าต้องไปแล้วค่ะ เพราะว่าเราก็แบบเฝ้ารอที่จะแบบไปเที่ยวต่างประเทศบ้างที่แบบว่าไกลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆ ถ้าความพร้อมวันนี้ก็จะแบบมาแบบ80%อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วแผนตอนนี้คือในเรื่องเพลงก็คือทุกอย่างเตรียมครบหมดแล้วถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่เพลงโชว์ต่างๆค่ะครบหมดแล้วค่ะ
อืม
ยังมีอะไรที่ต้องกังวลอีกไหม
อืม
ตื่นไม่ทัน
อืม กลัวว่าเราจะปรับเวลาตัวเองไม่ได้ เพราะว่าที่นี่เช้าที่นู่นกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัว
อืม
jet lag หรือว่ากลัวแบบมันยังปรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
จะมีเซอร์ไพรส์อะไรพิเศษให้ได้เห็นกันไหมคะ
อืม
โหจริงๆเคย spoil ไปแล้วว่าจะมีแบบเต้นคู่กันอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เรายังไม่เคยเพราะว่าเรามีแต่แบบร้องคู่กันแต่ยังไม่เคยที่แบบเต้นคู่กันจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ย